สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาดักแมงจีซอนนะครับ ก็จะมาแนะนำทำเลที่ ใช้ในการดักแมงจีซอนให้เพื่อนๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ลำโพงตัวเดิมนะครับ ลำโพงแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่สองร้อยสี่สิบถึงประมาณสี่ร้อยบาทนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ นี่นะครับทำเลที่ผมจะมาใส่ในวันนี้นะครับ ก็คือตรงโน้นนะครับ นี่นะครับ ตรงแถวๆคันนาตรงนั้นนะครับ จะใส่ฝั่งตรงนั้นนะครับ เพื่อว่าที่คนผ่านไปผ่านมาจะไม่ต้องเห็นนะครับ ว่า มีการดักแมงจีซอนอยู่นะครับเผื่อ ตัวลำโพงฮอนอาจจะหายได้นะครับ นี่นะครับวันก่อนนะครับ ผมเคยเอามาจับตรงนี้นะครับ ที่ขับรถและโต ให้พวกคนแก่จับนะครับนี่นะครับ จับตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า แมงจีซอนก็มาเยอะนะครับ ตรงนี้ วันก่อนผมไปเปิดตรงโน้นนะครับ ไปมุมโน้นนะครับ ก็ประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะครับ ตรงนั้นแมงจีซอนไม่มีนะครับ แต่ ไม่เคยไปเปิดตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็ได้ประมาณสองกิโลนะครับนี่นะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับละแวกเดียวกันนะครับ แต่บางที่ไม่มีนะครับ บางที่ก็มาไม่เยอะ ตรงบางที่ก็มาเยอะนะครับ นั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนู่น เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ พ่อผมเคยมาใส่อยู่นะครับ ก็ได้เป็นสิบโลนะครับนั่นสำหรับตรงนั้น เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปใส่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดักกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นนาที่เขาไถแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะดักนะครับ ก็ ลองหาทำเลเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตรงมุมตรงนั้นก็มีนะครับ แต่มาฝั่งนี้ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นที่เดิมนะครับ เมื่อคืนผมดักตรงนี้นะครับ ได้ สามกิโลนะครับ เมื่อคืน เพราะว่าพอดีตอนเที่ยงคืนนะครับ ลมแรงนะครับ ถ้าลมแรงแมงจีซอนไม่มานะครับ นี่นะครับ หลุมนี้นะครับ นี่ หลุมที่มาดักไว้เมื่อคืน ก็จะใช้หลุมเดิมเลยนะครับ เมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ ว่า ตอนกลางคืนจะสว่างมากนะครับ แมงจีซอนจะมาชอบมามืดๆนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ดินจะแข็งเป็นก้อนนะครับเพราะว่า ยัดไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวต้องไปหาดินที่อ่อนๆมาใส่นะครับ โอ้ ไม่มีลูกแก้วด้วย โอ้ ตรงไอ้ดินข้างๆนะครับถ้า เพื่อนๆใส่สูงนะครับใส่ ใส่สูงถึงประมาณนี้นะครับเวลาแมงจีซอนเข้านะครับก็จะเอาดินเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าใส่ต่ำแมงจีซอนก็จะขึ้นยากหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีดินนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการดักแมงจีซอนนะครับถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อยนะครับ นี่ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เวลาก็น่าจะสักประมาณ หกโมงครึ่งแล้วตอนนี้ นี่นะครับเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะมาดูผลงานกันนะครับ ว่าแมงจีซอนจะเข้าหรือไม่เข้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นแมงจีซอนที่ ดักได้นะครับ นี่นะครับอ้าว ก็น่าจะสักประมาณ เกือบเกือบสามโลนะครับ อันนี้ผมไปเก็บมาตอน
เที่ยงคืน
ตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ไปงานวัดมานะครับ นี่นะครับ แมงจีซอนถ้าโดนน้ำนะครับ จะสลบนะครับ อันนี้ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้า แห้งก็จะฟื้นมานะครับ นี่นะครับ จุดที่ใส่เมื่อกี้นะครับ จุดเดียวนะครับ เป็นจุดเดียวกับที่ใส่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ใส่จุดตรงนี้เลยนะครับ
อ้วนมาก
นี่นะครับ ตัวแบบตัวนี้แบบนี้มีไข่นะครับ นี่ตัวผู้นะครับนี่ตัวผอมๆหน่อยจะเป็นตัวผู้นะครับ อ่ะใส่มาเลย ก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่
มีน้ำ
พอแล้ว อันนี้ล้างสีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแมงจีซอนไปชั่งให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ชั่งทั้งกะละมังนะครับ โอ้หนัก นี่นะครับตาชั่งนะครับจะชั่งให้ดูคร่าวๆนะครับว่า ไปดักเมื่อกี้ได้กี่โลนะครับอึ๊บ นี่นะครับ สามกิโลครึ่งนะครับ อันนี้น่าจะครึ่งกิโลได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ